นะคะกด8ให้พี่หวานหน่อยจ้าสาสาเนโตเทเวนโทที่พระจักขุงวิโสธายิพุธกลางคืนจ้ะนะวันนี้จนถึงวันที่7สิงหาได้ไพ่1ดาบ1ดาบเนี่ยขยันอดทนสู้แต่ช่วงนี้คุณจะเหนื่อยหน่อยนะมันมีเหมือนมีเรื่องเครียดๆมีเรื่องงานมาเข้ามาให้ทุนทำให้รู้สึกเครียดๆจะเด็ดขาดจะพูดแรงด้วยช่วงเนี้ยอย่ามาทำให้หงุดหงิดนะพร้อมฟาดขนาดคนที่เงียบๆไม่ค่อยพูดนะสัปดาห์นี้ถ้าพูดแล้วพูดแรงเลยนะพูดแล้วคนฟังสะอึกเลยนะคะขยันโดดเด่นเรื่องงานเรื่องการเดินทาง จะมีดวงเอาหิ้วของไปหาใครที่บ้านหรือเปล่าหรือจะมีคนมาหาที่บ้านก็ได้สัปดาห์นี้การเจรจางานการพูดคุยเรื่องงานอะไรที่ต้องจัดการทำเลยนะถือว่าเป็นจังหวะที่ดีดวงแข็งไพ่ดวงแข็งดวงแข็งดวงขึ้นจะทำอะไรรีบทำแต่ข้อเสียคือจะพูดแรงนิดหนึ่ง นะคะเดอะซันมารอ เดินทางไกลเดินทางต่างประเทศซื้อรถใหม่เปลี่ยนรถใหม่แบบไหนจ๊ะนะคะนะเป็นโอกาสดีเรื่องงานบางคนเป็นจังหวะเงินก้อนบางคนก็ได้หัวหน้าใหม่ได้เพื่อนร่วมงานใหม่ได้ตำแหน่งใหม่ดีจ้ะนะคะนะตำแหน่งแฟนดีมีแฟนเด็กหรือเปล่าที่ถามแบบนี้บางทีแฟนอาจจะอายุเยอะแล้วแต่ดูเด็กหรือหน้าเด็กหรือแฟนกลับไปเป็นเด็กอีกครั้งไหมตำแหน่งแฟนดีนะ ฐานดวงก็ดีด้วยเป็นจังหวะรับทรัพย์นะคะใช้เงินเก่งจังเลยอะช่วงนี้ยังไงจ๊ะลูกเต้าก็ถือว่าดีใช้ได้เนาะ มีคนแอบส่องแอบดูชีวิตรายวันของเราว่าเธอเป็นอะไรบางทีเงียบไปก็สงสัยพูดมากไปก็หาว่าเราพูดเยอะอารมณ์นี้เลยนะคะไพ่ข่าวดีดวงดีมีความสุขแต่สัปดาห์นี้จะบอกนะ ถ้าใครมีปัญหาเรื่องสุขภาพอยู่เนี่ยก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีสักหน่อยมีฟิลซื้อยามากินเอง นะคะเนาะคิดถึงเรื่องงาน อยากจะได้งานใหม่อยากจะโชว์ความสามารถของตัวเองคิดจะเปิดประตูงานจริงๆคุณเป็นคนมีความสามารถอยู่แล้วนะ ไพ่กำลังดวงขึ้นเรื่องงานด้วยเนาะโอ้ไพ่จักรพรรดิมารอเปิดยาวไปเลยจ้ะตกตำแหน่งบ้านด้วย บางคนแฟน support ดูแลแต่บางทีผู้ชายก็เป็นใหญ่ที่บ้าน <laughs> ไพ่ผู้ชายเด่นนะสัปดาห์นี้ถ้าคุณเป็นชาววันพุธกลางคืนที่เป็นผู้ชายเนี่ยกิจการทำอะไรให้ลุยตั้งใจทำเลยแต่ไพ่ Devil มาในตำแหน่งใจเนี่ยระวังเรื่องผลประโยชน์ระวังความเอาแต่ใจอย่าไปเอาเปรียบใครอย่าหลอกใคร ความโลภอาจจะทำให้เกิดปัญหาหรือมีปัญหาก็ได้นะโดยเฉพาะใครที่กำลังจะเอาเงินไปต่อเงิน นะคะอุ๊ยตายแล้ว ไพ่ Chariot มาถือว่าคุณดวงเปิดนะ แต่ระวังความโลภระวังเรื่องผิดระเบียบเรื่องไม่ค่อยดี ในนี้มันบอกว่าถึงเวลาจริงๆนะคนวันพุธกลางคืนเนี่ยจะเข้มแข็ง จะเจอคนอิจฉาเจอคนพูดไม่ดีเจอคนที่ทำให้จิตตกถ้าคุณโตขึ้นอายุมากขึ้นประสบการณ์มันสอน คุณจะเข้มแข็งขึ้นเนาะไพ่สองใบเนี่ยมันหมายถึงการเดินทางไกลการมีชื่อเสียงที่เพิ่มขึ้นการได้งานที่อาจจะต้องเดินทางความขยันจะสร้างเงินจะสร้างงานความมีชื่อเสียงรออยู่ ใครจะตั้งใจทำอะไรให้ทำนะต้องอึดๆทนๆด้วยทำทำหยุดหยุดไม่ได้นะ บางคนกำลังคิดเรื่องของการลงทุนคิดถึงการซื้อของ จะซื้อรถจะลงทุนจะทำอะไรช่วงเนี้ยจะบอกเลยนะว่าความอยากมันนำใครห้ามก็ไม่ฟังหรอกนะคะเพราะฉะนั้นก็ต้องคิดให้ดีด้วยนะ นะคะตำแหน่งแฟนยังโอเคอยู่นะยกเว้นใครที่มีปัญหาเรื่องรักผิดระเบียบก็ยังไม่เลิกกันต่อให้เลิกกันก็ยังตัดไม่ขาดพูดเรื่องรักแล้วก็พูดให้จบเนาะความสัมพันธ์เนี่ยมีดวงห่างกันนะคะแต่บางคนก็อยู่กันแบบเพื่อนกระทบกระทั่งกันบ้างไม่ได้มีปัญหาอะไรบางคน3วันดี4วันทะเลาะไม่เลิกคนโสดเนี่ยเป็นจังหวะเลยว่าคุณจะตั้งเป้าในเรื่องของความรักว่าต้องเป็นคนนี้มันต้องใช่แต่ทีนี้ถ้าคุณพูดไม่เพราะมันก็จะไม่ค่อยดีมีโอกาสไปต่อได้เรื่องความสัมพันธ์เนาะเพราะฉะนั้นถ้ามีใครเข้ามาในช่วงนี้คุณก็ต้องใจเย็นๆสักนิดนึง บางทีมันจะไกลกันนะคะรักแทรกรักซ้อนอย่ายุ่งนะเพราะคุณมีดวงจะเจอคนไกลคนแดนไกลมีโอกาสที่อาจจะเจอคนเจ้าชู้ก็ได้ จังหวะดวงเนี่ยมีโอกาสสละโสดหรือคุณตั้งเป้าเอาไว้เลยว่าฉันจะเอาคนนี้แหละฉันจะไม่โสด นะคะ งานเหนื่อย แต่เงินก็เข้าเพราะฉะนั้นทำงานไปคุณจะเจอคนลองของคนกวนประสาทคุณเอาตัวเอาอยู่ในนี้บอกเลยว่าเอาอยู่แต่ติงเตือนในเรื่องคำพูดนิดนึงเนาะบางทีพูดแรงเกินไปจะไม่ค่อยดียกเว้นจำเป็นต้องพูดจำเป็นต้องจัดการให้เต็มที่แต่อยู่ในกรอบหน้าที่ของเราอาจจะมีฟิลขมขื่นนะ ไม่อยากทำอันนี้แต่ต้องทำไม่อยากด่าคนนี้แต่ต้องด่าไม่อยากว่าคนนี้ก็ต้องว่าไม่อยากเอาเปรียบใครแต่บางทีมันจำเป็นต้องทำแต่พี่หวานไม่เชียร์ไม่สนับสนุนนะ นะคะนะตรงทุกอย่างเลยจริงไหมเนี่ยนะคะประตูเงินก็เปิดอันนี้หมดไปเรื่องรถเรื่องการเดินทางปาร์ตี้กินของอร่อยอยากได้อะไรได้บางคนอยากได้น้ำหอมใหม่อยากได้รถใหม่มันเป็นกิเลสอะตัวเองอยากได้อะไรล่ะ อยากได้อะไรจะบอกเลยว่าต้องได้ อย่าไปอยากได้แฟนชาวบ้านนะ <laughs> ในนี้บอกเลยเนาะในนี้ไปบอกเลยนะว่าตั้งใจทำอะไรให้อดทนทำนานๆนะดี ความมีชื่อเสียงรออยู่ถ้าใครต้องการชื่อเสียงตกงานไปสมัครงานมีโอกาสได้งานเป็นงานที่อาจจะต้องเกี่ยวกับ เดินทาง entertain ต่างประเทศต่างแดนก็เด่นนะที่ยกมาหมดเนี่ยปรับตำแหน่ง entertain ประกวดทุกรูปแบบทำเลยอาจจะไม่ได้ตำแหน่งอะไรเลยแต่คุณจะได้ไปต่อเหมือนเข้าไปลุยในสนามรบและพร้อมที่จะไปต่อส่วนใครที่เป็นตำรวจทหารก็นั่นแหละเป็นจังหวะออกรบสู้จ้ะ ระวังช่วงวันที่6สักนิดนึงก็แล้วกันมันได้ไพ่เดวิลอะเนาะ ระวังเรื่องผลประโยชน์นะไม่รู้จะไปขัดกับใครหรือใครจะมาขัดกับเรานะจ๊ะ เนาะโชคไม่ค่อยเด่น แต่มีสื่อเดี๋ยวบอกนะคะ โอเค ดวงแคล้วคลาดปลอดภัย เนาะเอาตัวรอดได้ นะจ๊ะ อย่าซื้ออะไรที่ไม่จำเป็นนะสัปดาห์นี้สุขภาพรวมๆถือว่าแข็งแรงระวังเหมือนจะมีปัญหาเรื่องความดัน สายตาก็ได้ตาแพ้แสงก็ได้แต่รวมๆแข็งแรงดีอยู่นะจ๊ะมีปัญหาเรื่องหัวเข่าขาแพ้นู่นแพ้นี่คันนู่นคันนี่หรือเส้นยึดเส้นตึงพวกกล้ามเนื้ออักเสบถ้ามันเรื้อรังปล่อยเอาไว้ไม่ดีนะแต่บางคนก็ต้องไปซื้อยาไปกินเองตามที่บอกเจ้าที่ที่บ้านดีมากนะคะ นะมาต่อจะเจอคู่แข่งในที่ทำงานนะไม่ต้องสนใจลุยจ้ะงานประมูลงานแข่งเอาเป็นว่างานมันเด่นนะช่วงนี้จะทำอะไรทำเลย ระวังเรื่องผลประโยชน์หรืออย่าเอาเปรียบใครเท่านั้นเองนะแต่บางทีมันพูดยากนะเรื่องนี้เนาะอ่ะมาต่อนะคะสีความรักความรักก็บอกแล้วคนค้าขายก็ให้ขยันยิ่งขยันเงินยิ่งเข้าทำอะไรนานๆก็เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆต้องอดทนมีโอกาสก้าวหน้าในเรื่องของการทำงานแต่คุณไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆหรอก สีเสริมดวงของคุณคือโทนฟ้าโทนเขียวการทำบุญเสริมดวงในช่วงสัปดาห์นี้ทำอะไรก็ได้ ไพ่เดวิลมาเนี่ยทำอะไรก็ได้แบบไม่โลภแบบให้แบบไม่หวังผล นะคะเนาะไปไหว้พระราหูก็ได้ไปไหว้เทพที่เรานับถือได้หมดเลยบางคนชอบพญานาคบางคนชอบกษัตริย์นักรบบางคนชอบพระราหูบางคนชอบเสด็จเตี่ยได้หมดจริงๆเจ้าที่ที่บ้านก็ดีของดีที่บ้านก็เยอะบางคนอะนะดูแลเขาให้ดีก็แล้วกันนะจ๊ะเนาะ โชคเป็นยังไงจริงๆโชคไม่ค่อยเด่น แต่สื่อนำโชคมาจากโทรศัพท์มือถือ เครื่องที่ไม่ค่อยมีคนโทรหา เครื่องที่เงียบเหงาเครื่องที่มีตำหนิเบอร์นั้นแหละนะจ๊ะ212จ้ะ หรือถ้าช่วงนี้ โทรไปหาใคร แล้วเขาไม่รับ หรือ ช่วงนี้เราโทรมาใครโทรมาหาเราช่วงที่จะไปซื้อแล้วเราไม่รับหรือลืมรับนั่นแหละเลขนั้นนะจ๊ะลองดูนะ อ่ะครบ ใครจะลุยทำงานให้ลุยเต็มที่ นะจังหวะโอกาสและดีมันมา